สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้เรามาชมบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ต้นนี้ชื่อสุพรรณหงส์นะคะ ฟังคุ้นๆหูเหมือนชื่อของเรือ ในกาบเหเรือใช่ไหมคะ เขาอยู่ในตับเรือนะคะ ก็สวยงามเนาะ ก็เขาจะคล้ายกับ เรือสุพรรณหงส์ที่มีโคนของเรือที่เป็นปลาย งอนยาวนะคะ ซึ่งป้าสุเลี้ยงต้นนี้เขาไม่ได้แบบ ยาวเท่าไหร่ ปกติแล้วปลายเขาจะยาวแหลมมากเลย สีของเขาก็จะเหมือนสีเรือ ที่เขาทาด้วยชัญญาที่ถลอกถลอก เห็นไหมคะ เขาเป็นบอนใบไผ่ ยาวหูฉีกถึงสะดือ นะคะ นี่เลย กระดูกเส้นร่างแหก็จะสีเขียวอ่อน ก้านก็จะสีเขียวนะคะ ก้านก็ยาวๆคล้ายกับ ไม้พายของเรือใช่ไหมคะ สวยงามแล้วก็หายากเป็นบอนสีที่ แตกกอง่าย ถ้าเราเลี้ยงเป็นพุ่มเป็น กอใหญ่ๆจะสวยจะกัดสีสวยเลยค่ะ เมื่อแรกตอนที่เขายังเล็กอยู่ใบจะเขียว ไม่ได้มีพื้นสีแดงแบบนี้นะคะ พอแก่ตัวนิดนึงเขาถึงจะกัดสีได้สวย ตอนเล็กๆพื้นใบเขาจะเขียวหมดเลยนะคะ เราต้องรอเขาแก่เต็มที่ถึงจะเริ่มกัดสีแบบนี้นะคะ จะค่อยๆแดงไปเรื่อยๆ พื้นใบจะแดงจัดๆเมื่อหัวแก่ ขยายพันธุ์ง่ายค่ะ แล้วก็กลายพันธุ์ง่ายด้วย เราต้องช่วยกันสะสมต้องการ ผู้ที่รักเขาจริงๆ ดูแลเขาจริงๆนะคะ เพราะเขาจะไม่ได้สวยเหมือนบอนสีสมัยใหม่